ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศรานิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง โซ่รักเมียตีตรา ประพันธ์โดย วรดร ให้เสียงบรรยายโดย พิศราญ บทนำ เพราะคำว่าบุญคุณค้ำคอ ชญานินจึงมีสถานะเมียบำเรอลับๆของลูกชายเจ้าของบ้าน เพื่อต่อรองข้อเสนอกับเขา ผู้ชายที่ป่าวประกาศไปทั่วว่าเกลียดเธอเข้ากระดูก จนกระทั่งผู้หญิงของเตชินปรากฏตัวขึ้น เมียลับๆอย่างชญานินก็จำเป็นต้องหายไปจากสายตาของเขา ใช่ ชญานินจากมาพร้อมกับเลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลกรัญญาภาสที่เผลอติดท้องเธอไป บทที่หนึ่ง ชญานินนอนลืมตาโพลง เธอคิดไปเรื่อยเปื่อย เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสองเดือนก่อนทำให้เธอระแวง เธอกินยาคุมฉุกเฉินไปแล้ว แต่ยานั่นอาจจะไม่ได้ผล เพราะเวลาผ่านไปเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว เพราะเธอไม่ทันได้เตรียมตัว ประกอบกับไม่มีความรู้เรื่องนี้ดีเท่าไหร่ ชญานินพยายามข่มตานอนให้หลับ แต่กลับทำไม่ได้ จู่ๆเธอก็รู้สึกวิงเวียนบ้านหมุนจนทนนอนต่อไปไม่ไหวชญานินทรงตัวลุกขึ้นนั่ง เธอโผเพเดินเข้าไปในห้องน้ำ และอาเจียนออกมาจนหมดไส้หมดพุง เธอรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย เมื่อได้สูดกลิ่นสมุนไพรหลายชนิดที่บรรจุอยู่ในขวดพลาสติกสีเขียว ป้ามาลัยโผล่หน้ามามอง แล้วก็เข้ามาช่วยประคองเธอออกมาจากห้องน้ำ มาลัยพาเธอมานั่งลงริมเตียงนอน พักครู่เถอะนะ พอดีขึ้น ป้าจะพาไปหาหมอนะชยา อย่าเลยค่ะป้า ชยาไม่เป็นไรมากหรอกค่ะชญานินส่ายหน้าปฏิเสธด้วยความเกรงใจ จะไม่เป็นไรได้ยังไง ชยาอ้วกแต่เช้าแล้วนะ หลายครั้งแล้วด้วย หน้าก็ซีดแทบไม่เหลือสีเลือดแล้ว มาลัยทวง ก่อนสีหน้าจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย เมื่อนึกอะไรขึ้นได้ นี่ชยาคงไม่ได้ท้องหรอกใช่ไหมฮะ ผิวหน้าของชญานินซีดเผือดไร้สีเลือด เธอไม่ได้ปริปากบอกใครเลย ยกเว้นมาลัยที่เดาออกตั้งแต่วันแรกๆ ความผิดพลาดในครั้งนั้นมันน่าอดสู บวกกับคิดว่าตัวเองจะไม่มีทางโชคร้าย และไม่มีทางได้รับผลกระทบใดๆจากความสัมพันธ์ที่เกิดจากความไม่ตั้งใจ แต่ แต่ตอนนี้ผลแห่งความไม่ระมัดระวังในครั้งนั้นของเธอกำลังส่งผลกับเธออย่างร้ายแรง ไม่หรอกค่ะ ไม่น่าใช่หรอกค่ะป้า เธอภาวนาให้เป็นแบบนั้น ภาวนาให้ตัวเองไม่ซวยถึงขนาดตั้งท้องกับผู้ชาย ที่เกลียดเธอกับป้าเข้ากระดูก และมีคู่รักเป็นตัวเป็นตนอย่างเตชิน บุตรชายผู้มีพระคุณของเธอ ชญานินพยายามคิดในแง่ดี แม้หลายๆอย่างในร่างกายเธอจะบ่งบอกสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้น เธอฝืนยิ้มให้มาลัย แล้วก็เอนกายลงนอนพยายามปล่อยวางความกังวลในใจ บางทีสิ่งที่เธอกลัวอาจจะไม่มีทางเกิดขึ้นเลยก็ได้ สิบปีก่อน เด็กหญิงชญานินวัยเพียงสิบปี ผู้กำลังจมอยู่กับความโศกเศร้า เพราะบิดามารดาด่วนจากไปแบบปุบปับ เธอนั่งทอดอาลัยมองไฟกระพริบที่ประดับประดาหน้าโลงศพของบิดามารดาที่ตั้งอยู่คู่กัน มีพุ่มดอกไม้พลาสติกที่วางประดับเพื่อไม่ให้ด้านหน้าโล่งเกินไป น้ำตาของชญานินไหลหล่นไม่รู้กี่รอบ เธอรู้สึกเคว้งคว้างไปหมดกลัวไปสารพัด เพราะนอกจากบิดามารดาแล้ว ชญานินไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งพาใครเลย ญาติพี่น้องไม่ว่าจะฝั่งบิดาหรือมารดา ต่างก็พากันเกี่ยง คงเพราะภาระของครอบครัวพวกเขาก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้ว การโอบอุ้มเด็กหญิงวัยสิบปีอีกหนึ่งคน เลยกลายเป็นภาระที่หนักเกินไป ชญานินยกมือป้ายน้ำตาที่ไหลผ่านร่องแก้ม เธอกลั้นสะอื้นจนหัวไหล่สั่น หวาดกลัวทุกสิ่งรอบตัว และไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครดี อ้อมกอดที่เคยมีจากลาไปแบบไม่อาจเรียกคืนได้ น่าสงสารยายชยานะ ไม่มีพ่อแม่แล้วจะอยู่ยังไงล่ะ สงสารนะก็เอาไปเลี้ยงสิ เด็กนั่นขยันรู้อยู่ อีกไม่กี่ปีก็ใช้งานได้แล้วล่ะ ไม่ไหวหรอกพี่ แค่ลูกฉันสองคนก็แทบแย่แล้วนะ เสียงทุ่มเถียงนั้นชญานินได้ยินเต็มสองหู เธอก้มหน้ามองพื้น พยายามไม่เก็บคำพูดของบรรดาญาติๆมาเก็บไว้ในใจ พวกพี่ๆไม่ต้องลำบากหรอกนะคะ หลานฉัน ฉันจะเอาไปเลี้ยงดูเอง เสียงใครบางคนพูดแทรก และใครคนนั้นก็เดินเข้ามาหาชญานิน ป้ามาลัย อย่าโศกเศร้าไปเลยยายหนู ป้ามาแล้ว จากนี้ไป ไปอยู่กับป้านะ มาลัยรวบกอดหลานสาวแนบอก พร้อมทั้งรั้งมือเรียวเล็กของชญานินมากุมไว้ มาลัยมีศักดิ์เป็นพี่สาวของมารดาที่เสียชีวิตไปแล้วของชญานิน มือของเธอเย็นเฉียบขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ชญานินโผล่เข้าหา เธอซุกตัวในอ้อมกอดของคนแปลกหน้าที่เป็นมิตรกับเธอที่สุดในเวลานี้ คุณนั่งตรงนี้ก่อนค่ะ เสียงป้ามาลัยกระซิบบอกใครบางคน ชญานินผงกศีรษะออกมาจากอ้อมกอด และมองสบนัยน์ตาคนคนนั้น ดวงตากลมโตที่อยู่ภายใต้ขนตายาวงอนงามหลุบลงต่ำ เมื่อผู้ชายวัยกลางคนเบื้องหน้าจ้องมองมายังตนเองอย่างพิจารณา ยายหนูชยา แกไม่มีที่พึ่งที่ไหนอีกแล้วค่ะคุณ มาลัย ผู้หญิงวัยสี่สิบปีพูดกับสามีมหาเศรษฐีของตัวเอง ขณะยังคงกุมมือเล็กๆของชญานินเอาไว้ตลอดเวลา ราวกับต้องการปลอบประโลมดวงใจที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าของชญานิน พ่อกับแม่ของแกตายหมดแล้วค่ะ แล้วมาลัยก็ทนเห็นแกลำบากไม่ได้ มาลัยขอนะคะ ขอให้ยายชยาได้พึ่งใบบุญของคุณด้วยค่ะ มาลัยที่จับพลัดจับผลูมาเป็นเมียคนล่าสุดของทรงพล ยังคงพยายามขอร้องให้สามีเมตตาสงสารชญานิน เด็กหญิงกำพร้าที่เป็นหลานสาวคนเดียวของตนเอง คุณเองก็อุปถัมภ์เด็กกำพร้าบ่อยๆ เพิ่มยายชยาอีกสักคนจะได้ไหมคะ ทรงพลนิ่งคิดหลังจากพิจารณาเด็กหญิงวัยสิบปีตรงหน้าอยู่พักใหญ่ ทรงพลก็พูดขึ้นกับภรรยาคนล่าสุดของตัวเอง ได้สิ ฉันจะอุปการะเลี้ยงดูเด็กคนนี้เอง จริงๆนะคะคุณ มาลัยดีใจยิ้มแก้มปริเพราะเธอสงสารหลานสาวคนนี้จริงๆ อืม ทรงพลผงกศีรษะขึ้นลงช้าๆรอยยิ้มเมตตาเกลื่อนเต็มใบหน้า รีบขอบคุณคุณลุงสิยายชยา มาลัยรีบบอกหลานสาวของตัวเองด้วยน้ำเสียงสั่นพราผสมความตื่นเต้นดีใจ ชยาขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะ ทรงพลทอดสายตาเอ็นดูมองสบตาเด็กหญิง ไปอยู่ด้วยกันนั่นแหละฉันจะส่งเสียให้หนูเรียนเองอยากเรียนสูงแค่ไหนก็ได้ตามใจของหนูเลยหนูชยา ชยาขอขอบคุณคุณลุงอีกครั้งค่ะ มาลัยขอบคุณคุณแทนน้องสาวและน้องเขยมาลัยด้วยนะคะคุณจะไม่มีทางผิดหวังกับยายชยาแน่นอนหลานคนนี้ของมาลัยจะทดแทนคุณจนกว่าคุณจะพอใจ มาลัยพูดเป็นในๆและทรงพลก็รับรู้ คฤหาสน์การัญญพาส เธอให้คนจัดห้องพักให้หนูชยาแล้วหรอมาลัย ทรงพลถามด้วยความอยากรู้หลังภรรยาของเขาวิ่งวุ่นมาพักใหญ่ๆแล้ว ยังเลยค่ะคุณแต่ห้องพักคนใช้ยังมีห้องว่างอยู่หลายห้องเลยค่ะ มาลัยตั้งใจจะให้ชยานินไปพักอาศัยที่ห้องพักของคนรับใช้จะได้ไม่รบกวนทรงพลมากเกินไปแต่ทรงพลยกมือขึ้นห้ามไว้เสียก่อน ให้ขึ้นไปพักด้วยกันบนตึกนั่นแหละหนูชยาไม่ใช่คนรับใช้สักหน่อยนะมาลัยหนูชยาเป็นหลานสาวของเธอนี่ เอ่อแต่ว่ามาลัยอึกอักเพราะรู้ดีว่าหากตนเองทำเช่นนั้นจะต้องเกิดปัญหาใหญ่ตามมาอย่างแน่นอน ทำตามที่ฉันสั่งนั่นแหละมาลัยเรื่องของลูกชายฉันเดี๋ยวฉันจัดการเอง เรื่องที่มาลัยกังวลทรงพลรู้ดีบุตรชายหัวดื้อเพราะถูกเลี้ยงแบบตามใจมาตั้งแต่เด็กพอภรรยาของเขาด่วนจากไปเตชินเลยไร้คนปรามได้เตชินแผลงฤทธิ์ทุกครั้งที่ทรงพลแต่งงานใหม่และเมื่อเป็นคำสั่งของสามีผู้เด็ดขาดและร่ำรวยก็ทำให้มาลัยไม่สามารถโต้แย้งได้ ค่ะคุณ สีหน้าของมาลัยไม่ค่อยสู้ดีนักตอนที่เดินจูงมือของชยานินออกมาจากห้องรับรองแขกกลางคฤหาสน์กรัญญพาส ชยาหนูอยู่ในบ้านหลังนี้ต้องอยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัวนะลูกที่นี่ไม่เหมือนบ้านหลังเก่าของหนู ระหว่างที่พาชยานินเดินขึ้นบันไดมาลัยพยายามอธิบายให้หลานสาวเข้าใจก่อนจะมุ่งหน้าไปยังชั้นสองซึ่งเป็นบริเวณที่แบ่งเป็นห้องนอนของเจ้านายของคฤหาสน์หลังใหญ่หรูหราแห่งนี้ ค่ะป้า ชยานินเป็นเด็กหัวอ่อนว่านอนสอนง่ายเธอเชื่อฟังคำพูดของผู้ใหญ่เสมอแม้ว่าตัวเองจะเกิดมาอาภัพต้องเสียพ่อเสียแม่ตั้งแต่อายุยังน้อยแต่เธอก็ยังคงมองโลกในแง่ดีเธอเชื่อเสมอว่าหากทำความดีสักวันความดีจะมอบความสุขตอบแทนกลับมามาลัยอมยิ้มน้อยๆมองศพในตาหลานสาวด้วยความเอ็นดูชยานินเป็นลูกสาวของพี่ไลน้องสาวต่างแม่ของเธอก่อนที่พี่ไลจะเสียชีวิตลงได้ฝากฝังลูกสาวเอาไว้ทำให้มาลัยไม่สามารถทอดทิ้งชยานินได้จากนี้ไปห้องนี้เป็นห้องพักของหนูนะชยา มาลัยพูดขึ้นหลังจากเปิดประตูห้องรับแขกซึ่งอยู่ทางปีกขวาของตัวคฤหาสน์ชญานินมองไปรอบๆห้องแล้วก็หันมายกมือไหว้มาลัย ชยาขอบคุณป้ามากๆเลยค่ะ มาลัยยกมือขึ้นลูบศีรษะเล็กๆของหลานสาวเบาๆอยู่ที่นี่ทำตัวให้ดีๆนะเชื่อฟังคำพูดของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นคนที่นี่จะรักและเอ็นดูชยาเข้าใจที่ป้าสอนใช่ไหมลูก ชยาเข้าใจค่ะป้า ขณะที่สองป้าหลานกำลังช่วยกันเก็บของใช้ส่วนตัวใส่ตู้เสื้อผ้าอยู่นั้นเตชินลูกชายวัยสิบเจ็ดปีของส่งผลก็เดินผ่านมาพอดีเด็กหนุ่มมองผ่านประตูห้องที่เปิดอ้าอยู่เข้าไปภายในสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยร่องรอยความไม่พอใจเมื่อเห็นแม่เลี้ยงของตัวเองพาเด็กหญิงหน้าตาน่าเอ็นดูคนหนึ่งเข้ามาอยู่ภายในบ้านของเขาด้วยอีกคน มาเกาะพ่อของฉันคนเดียวคงไม่พอสินะถึงได้พาเด็กที่ไหนก็ไม่รู้เข้ามาช่วยกันสูบเลือดสูบเนื้อพ่อของฉันด้วยอีกคนอีพวกกระสือหิวเงิน เตชินที่กำลังเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนตวาดเสียงแหลมออกมาด้วยความไม่พอใจและเสียงนั้นก็ดังมากพอที่จะทำให้มาลัยกับชญานินได้ยินเต็มสองหูทั้งคู่หันไปมองที่ประตูห้องที่เปิดค้างเอาไว้สีหน้าของมาลัยซีดเผือดลงเมื่อเห็นเตชินยืนอยู่ตรงนั้นแต่สำหรับชญานินแล้วเธอไม่รู้เรื่องความบาดหมางนั้นเธอแค่ส่งรอยยิ้มไร้เดียงสาตามวัยให้กับพี่ชายเบื้องหน้า สวัสดีค่ะคุณเตชิน มาลัยทักทายลูกเลี้ยงเสียงแผ่วๆ อย่าคิดว่าพ่อของผมหลงคุณหัวปักหัวปั๊มแล้วใครจะทำอะไรคุณไม่ได้นะมาลัยสักวันผมจะกระชากหน้ากากของคุณออกมาพ่อจะได้เห็นธาตุแท้ของพวกคุณเสียที เตชินตวาดแล้วก็เดินจากไปด้วยท่าทางฉุนเฉียวสำหรับเรื่องนี้เจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสิบโมงเช้านะคะแล้วเจอกันค่ะ